สวัสดีครับ ผมทัน GYEON Thailand วันนี้จะพาทุกคนไปเคลือบเซรามิกเบาะหนังด้วยน้ำยา GYEON LeatherShield นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับรถ Denza D9 นะฮะซึ่งเป็นเบาะสีขาวทั้งคันเลยนะครับแล้วหลายๆคนเนี่ยบอกมาเยอะมากว่ากังวลว่าใช้งานไปเนี่ยเบาะจะเปื้อนจะเหลืองง่าย หรือว่าจะเป็นคราบฝังแน่นหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีตัวช่วยที่สำคัญมากๆก็คือตัว GYEON LeatherShield เนี่ยแหละตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำยาเทคโนโลยีใหม่เป็นการเคลือบเซรามิกบนเบาะหนังเลย ซึ่งจะทำให้ตัวเบาะเองนะครับเปื้อนยากแต่ว่าดูแลได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเวลาเราใช้งานไปแล้วเนี่ยก็จะสบายใจเวลาเปื้อนก็จะเช็ดง่ายดูแลง่ายนะครับดังนั้นใครที่กำลังกังวล GYEON LeatherShield คือคำตอบในการดูแลเบาะหนังของรถนะครับ การทำความสะอาดเบาะหนังก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปเคลือบตัว LeatherShield เนี่ยเราควรจะต้อง cleaning ทำความสะอาดเบาะก่อนก็เพราะว่าถ้าเบาะมันมีพวกคราบสิ่งปนเปื้อนคราบสิ่งสกปรกคราบน้ำมันจากตัวผิวเรานะครับหรือว่าคราบอะไรก็แล้วแต่ที่มันเลอะอยู่บนเบาะเนี่ยแล้วเราไปเคลือบเลยโดยที่ไม่ทำความสะอาดก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวน้ำยาครับก็จะดูดซึมไปยังตัวหนังเนี่ยได้ไม่เต็มที่สุดท้ายแล้วการปกป้องอายุการใช้งานของตัวน้ำยาที่เราเคลือบไปเนี่ยก็จะไม่คงทนต่อมาเนี่ยเราก็จะเริ่มแปรงทำความสะอาดเบาะหนังกันเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยก็คือตัวน้ำยาทำความสะอาดเบาะหนัง GYEON Leather Cleaner ของ GYEON เนี่ยเรามี 2 สูตร Natural กับสูตร Strong ใช้ได้ทั้ง 2 ตัวนะไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันในเรื่องของการเลือกน้ำยาก็คือเรื่องของคราบฝังแน่นแล้วกันถ้ารถใครที่เบาะมีคราบหนักมากๆผมก็แนะนำให้ใช้สูตร Strong ไปเลยแต่ว่าใครที่เป็นรถใหม่หรือว่ารถที่มีคราบไม่เยอะมากเนี่ยก็ใช้สูตร Natural ไปเลยนะครับข้อดีของน้ำยาทำความสะอาดเบาะหนังของ GYEON เนี่ยก็คือเป็นสูตรที่อ่อนโยนปลอดภัยต่อทั้งหนังแท้แล้วก็หนังสังเคราะห์แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือผิวสัมผัสเวลาเราทำความสะอาดไปแล้วเนี่ยให้ผิวสัมผัสที่แบบดีมากๆไม่เหนียวไม่มันแล้วก็ไม่ลื่นนะครับเรียกว่าเราจะได้ texture ของตัวเบาะเนี่ยคงเดิมเลยตัวแปรงเนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นแปรงขนม้าในการหนึ่งที่นิยมใช้นะครับก็คือ scrub pad แล้วก็สุดท้ายเลยสำคัญมากโดยเฉพาะรถที่เป็นเบาะสีขาวแบบนี้เราจะใช้ผ้าที่เป็นสีขาวเท่านั้นเพราะว่าตัวผ้าหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์นะครับบางทีเขาผสมสีมาถ้าเราใช้ผ้าที่เป็นสีปุ๊บเนี่ยโอกาสที่สีของผ้าจะตกซึมไปที่หนังก็มีโอกาสดังนั้นใช้ผ้าสีขาวปลอดภัยที่สุดโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำความสะอาดยังไงนะครับก็เดี๋ยวคันนี้เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัว scrub pad ให้ดูแล้วกันตัวน้ำยาตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวปั๊มโฟมนะครับเวลาปั๊มออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นมูดโฟมที่ดีมากๆทำให้เราไม่ต้อง scrub แรงแล้วก็เบาะที่เป็นรูแบบนี้ตัวน้ำยามันจะไม่ตกซึมเข้าไปในตัวเบาะหรือว่าฟองน้ำด้านในดังนั้นก็จะหมดปัญหาเรื่องของเบาะเปียกชื้นด้านในด้วยเวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะปั๊มตัวน้ำยาประมาณ 4-5 ปั๊มแบบนี้ แล้วก็สครับไปได้เลย เวลาเราถูเนี่ยเราถูเบาๆพอ เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องถูแรงๆนะครับ เพราะว่าน้ำยาของ GYEON เนี่ยสามารถที่จะดึงคราบออกได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็การที่เรากดแปรงแรงๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวหนังของเราอะครับมันอาจจะเป็นรอยได้ง่ายด้วยนะครับสำหรับรถที่มีคราบฝังแน่นเยอะๆนะครับ เช่นอาจจะไปโดนพวกคราบครีมทาผิว หรือว่าคราบเครื่องดื่มคราบอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะแปรงซ้ำได้นะ เพราะว่าคราบหลายๆคราบเนี่ยมันฝังแน่นมาเป็นเวลานานมากๆ หรือว่าอาจจะเลอะหนักมากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะแปรงซ้ำๆได้เลย พอเราแปรงเสร็จแล้วครับเราก็จะใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้เลย อย่างคันนี้เป็นรถใหม่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแปรงเยอะมาก เพราะว่าเบาะไม่ได้เลอะอะไร เราก็จะทำแบบนี้ครับกับตรงวัสดุที่เป็นหนังทั่วทั้งคันเลยก่อนที่เราจะเคลือบเรามาดูคุณสมบัติข้อดีของตัว LeatherShield กัน ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้เคลือบได้ทั้งเบาะที่เป็นหนังแท้หรือว่าหนังสังเคราะห์ได้ทั้งหมดเลย ข้อดีก็คือมันจะช่วยให้ป้องกันในเรื่องของของเหลว ที่จะดูดซึมไปยังตัวหนัง เช่นเราทำพวกเครื่องดื่มหรืออาหารหกนะครับ แล้วก็ผู้หญิงที่ทาครีมทาผิวต่างๆเนี่ยมันก็จะปกป้องไม่ให้ตัวน้ำยาหรือว่าครีมทาผิวเนี่ยซึมไปที่เบาะได้ง่าย อันที่2เนี่ยอันนี้มันช่วยลดการเสียดสีหรือว่าการที่ว่าสีกางเกงยีน ตกซึมไปที่ตัวเบาะหนังของเรา อันที่3นะครับก็คือรถของเราเนี่ยเวลาเราไปใช้งานนะไปเจอแดดจัดๆร้อนๆนะครับถ้าหนังที่ไม่ได้รับการดูแลเนี่ยก็อาจจะกรอบแล้วก็แตกลายงาได้ง่าย เสื่อมสภาพได้ง่ายนะครับดังนั้นตัวนี้มันมีคุณสมบัติป้องกันแสงแดดและ UV ทำให้เบาะหนังเราสวยได้นานๆเลย แล้วก็อันที่4เวลาเบาะเราเลอะเราก็จะดูแลง่าย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้เคลือบอะไรไปเลย ถ้าเปรียบง่ายเหมือนเราไปเล่นน้ำทะเล ถ้าเราไม่ได้ทาครีมอะไรไปเลย แน่นอนว่าผิวเราดำมาก เบาะเราเองก็จะสกปรกได้เร็วเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราทาครีมหรือว่าเราเคลือบตัว LeatherShield ไว้นะครับ มันก็ช่วยลดความเสียหายจากหนักเป็นเบา หรือว่าถ้าเป็นคราบที่ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้รุนแรงจนเกินไปเนี่ย แค่เราทำความสะอาดหรือว่าเช็ดออกเนี่ยก็หลุดออกเกือบหมดแล้ว อายุการใช้งานของตัว LeatherShield เนี่ยตัวนี้นะครับสามารถปกป้องได้นานประมาณ 1 ปีเลยหลังจากที่เราเคลือบไป ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเคลือบกัน ทีนี้เวลาเราหยดน้ำยาเราจะหยดให้ทั่วให้ชุ่มนิดนึงนะครับสำหรับครั้งแรกเพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันไม่มีน้ำยาอยู่ในนี้เลย เวลาเราเคลือบเราจะเคลือบทีละชิ้นส่วน เวลาเคลือบก็ง่ายๆครับเราก็จะเคลือบให้ทั่ว เราก็จะดูสีน้ำยานะครับว่ามันกระจายตัวทั่วหรือยังถ้าเราเคลือบไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าน้ำยามันไม่เพียงพอน้ำยามันไม่ทั่ว เราก็สามารถที่จะหยดเติมแล้วก็เคลือบซ้ำในบริเวณนั้นได้ ตัวนี้พอเราเคลือบไว้แล้วเราก็จะปล่อยให้ตัวน้ำยาเนี่ยเขาดูดซึมไปที่ตัวหนังเนี่ยสักประมาณ 3-5 นาที ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของหนังด้วย ถ้าเป็นเบาะหนังแท้เนี่ยตัวน้ำยาก็จะซึมเร็วมาก แต่ว่าถ้าเป็นเบาะหนังสังเคราะห์หรือว่าหนังเทียมเนี่ยตัวน้ำยามันก็อาจจะใช้เวลาในการดูดซึมนานกว่าปกตินะครับ ดังนั้นปฏิกิริยาของน้ำยาก็จะต่างกันเล็กน้อย ทีนี้ตามร่องเบาะหนังเนี่ยถ้าเราใช้บล็อกมันอาจจะเคลือบยากนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้ผ้าเนี่ยถอดออกมา อาจจะพับก็ได้ตามที่เราถนัดเลย แล้วก็เคลือบตามร่องหนังหรือจุดที่มันเล็กๆได้เลย พอเราเคลือบเสร็จนะครับเราก็จะทำการเช็ดได้เลย ผ้าที่เราใช้เนี่ยจะเป็นผ้าสีขาวเหมือนเดิม แต่เป็นผ้าคนละตัวกับขั้นตอนแรกนะ เพราะว่าเราจะไม่เอาตัวผ้าที่เราเช็ดคู่กับน้ำยาทำความสะอาดมาปนกับน้ำยาเคลือบ ไม่งั้นน้ำยาเคลือบหลุดออกได้นะ เวลาเราเคลือบไปแล้วนะครับ หากจุดไหนเนี่ยที่เบาะมันเกิดเป็นคราบน้ำยาแล้วเราเช็ดไม่ออกเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆมากๆ เราสามารถที่จะหยดน้ำยาแล้วก็เคลือบบริเวณที่มีคราบ แล้วก็เช็ดออกได้ในทันทีเลยนะครับ เป็นการแก้ปัญหาสำหรับน้ำยาแห้ง ทีนี้หลังจากเราเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยเราควรปล่อยให้น้ำยาเซ็ตตัวอย่างน้อยสัก 8 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันทำงานแล้วก็ซึมได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ค่อยนำไปใช้งานได้ตามปกติ ส่วนในเรื่องของการดูแลหลังจากเคลือบไปเนี่ยเป็น part ที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้เบาะเราเนี่ยยังคงสะอาดแล้วก็สวยงามอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผมขอแบ่งเป็นสัก 2-3 part ในการดูแลแล้วกัน อันแรกเลยนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัว GYEON Interior Detailer นะครับ ตัวนี้เนี่ยแนะนำพกติดรถไว้ก็ได้ เพราะว่าเวลาเราไปใช้งานแล้วเนี่ยรถเราอาจจะเปื้อนคราบนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะฉีดใส่ผ้าแล้วก็เช็ดแบบเป็น daily use ได้เลย ส่วนที่2เนี่ย GYEON Leather Cleaner ก็คือตัวน้ำยาทำความสะอาดที่เราใช้ในขั้นตอนแรก ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเจอคราบฝังแน่น เราจะใช้ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ไม่ทำลายตัวน้ำยา GYEON LeatherShield ที่เราเคลือบไปปลอดภัยด้วย ก็สามารถใช้เป็นตัว maintenance ดูแลผิว Leather Shield หรือเบาะเราได้เลย แล้วก็ส่วนที่ 3 เรื่องของการเคลือบบำรุง พอเราเคลือบ Leather Shield ไปแล้ว ถ้าเราอยากให้เบาะเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นตลอดเวลา เสริมการปกป้องให้กับตัว Leather Shield นะครับ เราสามารถใช้ตัว GYEON Leather Coat เนี่ยเคลือบดูแลทุก 2-3 เดือนได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการเคลือบบ่อยกว่านั้น เช่นแบบทุก ๆ 2-3 สัปดาห์เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเคลือบเบาะหนังด้วยผลิตภัณฑ์ GYEON LeatherShield นะครับใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างก็มาคอมเมนต์โชว์กันใต้คลิปได้ แล้วก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปถัดไปเนี่ยอยากให้ GYEON Thailand ทำคลิปรีวิวหรือว่าสอนวิธีการใช้งานอะไรแบบไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วพบกันคลิปถัดไปขอบคุณมากครับ